Slowly kisses passing by the river.
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม PoBJeR X 2 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา พามาดูนะครับผมกิจกรรม สายฟรีนะครับผม ได้จะเป็น บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมแล้วก็เป็น skin เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วก็ลูกซองนะครับผมแล้วก็ชุดนะครับชุดผู้หญิงนะครับผม วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมการแข่งอะไรวะการแข่งอะไรนี่แหละนะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับผมว่า ก่อนเราจะไปดูนะครับผมเรามาดูกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผม มันเหมือนเซตอันเดิมนะที่เป็นสีแดงอ่ะ เออแต่มันเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะผมคิดว่านะ ก็จะเป็นมีดนะครับผมแล้วก็ระเบิดกระเป๋า airboard ice wall ภาพโปรไฟล์ใช่ปะวะ น่าจะใช่เลยแล้วก็กล่อง skin ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับผม เฮ้ยกล่อง skin ปืน เอ พี สี่สิบ แล้วก็นี่ผมก็รีวิวไปแล้วแหละ แล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับผม อารยธรรมนะครับผม บรรลือโลกนะครับผม ก็ไปสุ่มเอาเอามาแลกนะอืมเอามาแลกพวกเซตนี้นะครับผม สำหรับ สายเติมนะครับผม <laughs> เออสำหรับสายเติม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากอีกแล้วนะครับผมเราไปดูกิจกรรมสายฟรีกันเลยนะครับผม ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมไปกันเลย โอเคนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผม ดูพร้อมกันรับด้วยกันนะครับผมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับผมนี้เวลาสิบสี่นาฬิกานะครับผม ก็จะเป็นท่าทางนะครับผม ท่าทางแล้วก็ เซตผู้หญิงนะครับผม แล้วก็จะเป็น ดูถึงสองร้อยห้าสิบเออ สอง สองแสนห้าหมื่นคนนะครับผมก็จะเป็น บัตรอัพตัวละครนะครับผมแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผม แล้วก็สามแสนคนดูนะครับผมก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผมแล้วก็ปืนลูกซองนะครับผม สายฟรี ต้อง มาดูกันเยอะๆนะครับผม ช่วยๆกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะเออผมก็มันต้องมีคนอยากได้กันบ้างนะก็ กดแชร์ แล้วก็ กดแท็กเพื่อนนะครับผมนี่เห็นปะ กดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนนะครับผมให้มาดูกันเยอะๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ กิจ ก็โอเคนะครับผม แล้วก็เราไปดูกิจกรรมที่จะเพิ่งจะอัปเดตที่จะอัปเดตเข้ามานะครับผมว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมปึ๊บ ก็จะเป็นกระทะนะครับผมอือ สีสันหน้าตาอย่างโหด ต่อไปจะเป็นซามูไรนะครับผม ก็จะเป็น กระทะนะครับผม ไม่รู้นะว่า จี เอ็ม จะเอาเอาเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผม แต่เราต้องรอนะครับผม ถ้า จี เอ็ม จะเอาเข้ามาก็ นั่นแหละเออ และของต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผม แว่นตา A ล็อกนะครับผมเออแว่นตา A ล็อกนะครับผม สวยนะผมว่าเออก็จะประมาณนี้แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับผม หรือเอาเอาเข้ามาไทยหรือยังวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่นะครับผมเดี๋ยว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 ผมดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่ผมไม่แน่ใจเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูกันเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะปุ๊บนี่นะครับผมมันก็จะเป็นที่ จี เอ็ม จะเอาเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะเป็น skin ระเบิดแล้วก็พวก บัตร Diamond Royale นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปต่อไปผมจะทำอะไรฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่อยากได้ หนึ่งพัน เพชรฟรีๆนะครับผมเม้น ยู ไอ ดี พร้อมชื่อเฟซไว้เลยนะครับผมแล้วผมจะสุ่มแจกแน่นอนนะครับผมช่องผมแจกจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่โกหกแน่นอนนะครับผมโอเคครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Chegou a hora, solta o som.